เสียงจากคณะ ดรธนพลคงเจี้ยง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงจากคณะ ดรธนพลคงเจี้ยง รายการที่เราจะพูดเรื่องกฎหมายให้เข้าใจง่าย เพื่อทนายความไทยทุกคนค่ะ วันนี้ขอชวนทุกท่านมาคิดและทบทวนกันในหัวข้อที่ว่า เมื่อคำถามกลายเป็นคำกล่าวหาสำหรับผู้นำ หากความเงียบคือคำตอบแล้ว ใครล่ะจะรู้ว่าการบริหารเป็นไปตามนโยบายหรือไม่อย่างไร ในช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งนายกสภาทนายความ วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การรณรงค์อย่างเข้มข้นจากผู้สมัครทุกฝ่าย ย่อมเป็นเรื่องปกติค่ะ แต่สิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลยคือ การพยายามปิดปาก สมาชิกที่ใช้สิทธิ์ของตนเองในการสะท้อนปัญหาการทำงานของฝ่ายบริหาร การที่มีสมาชิกทนายความตั้งคำถามต่อผลงานของผู้ดำรงตำแหน่งนายกสภาทนายความในปัจจุบัน ไม่ใช่การโจมตีค่ะ แต่มันคือการตรวจสอบโดยชอบธรรม คือการใช้สิทธิ์ หน้าที่ และอำนาจ ตามระบอบประชาธิปไตยในองค์กรวิชาชีพ เพราะท่านได้รับการเลือกตั้งเข้ามาเป็นผู้บริหารสูงสุดของสภาทนายความ โดยเสียงของสมาชิก และท่านก็มีหน้าที่ตามกฎหมายในการรับฟังปัญหาเสียงสะท้อนและข้อเสนอแนะจากสมาชิก ไม่ว่าจะมาจากคนที่สนับสนุนท่านหรือไม่ก็ตาม แต่สิ่งที่เราเห็นคือการที่กองเชียร์ฝ่ายบริหารออกมาโจมตีว่า การตั้งคำถามของผู้สมัคร หรือสมาชิกคือการเมือง หรือเป็นวาทกรรมโจมตี แบบนี้มันไม่เป็นธรรมนะคะ และที่สำคัญมันไม่ให้เกียรติสมาชิกทนายความเลย อย่าลืมนะคะเพื่อนทนายความทุกคนคือผู้มีวุฒิภาวะ เป็นนักกฎหมาย มีปัญญาแยกแยะว่าอะไรคือข้อเท็จจริง อะไรคือข้อกล่าวหา และอะไรคือความคิดเห็นโดยสุจริต ถ้าท่านในฐานะนายกสภาทนายความมีผลงานจริง ท่านก็สามารถชี้แจงได้ค่ะ ว่าผลงานนั้นคืออะไร ตรงตามแผ่นพับนโยบายที่ใช้หาเสียงเมื่อสามปีก่อนหรือไม่ และมีผลเป็นรูปธรรมอย่างไรกับเพื่อนทนายความ และถ้ามีใครกล่าวหาท่านด้วยข้อความอันเป็นเท็จ ท่านก็มีสิทธิ์ฟ้องร้องตามกฎหมายได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการกล่าวหาว่าผู้ที่ใช้สิทธิ์ในการถามกำลังก่อให้เกิดความแตกแยก หรือเล่นการเมือง มันคือการเบี่ยงเบนประเด็นค่ะ และไม่แสดงภาวะผู้นำเลย สมาชิกมีสิทธิ์ถาม ท่านในฐานะผู้นำต้องตอบ ในระบอบการเลือกตั้งประชาชนตัดสินนักการเมืองจากการแสดงออก ทนายความก็ย่อมตัดสินผู้นำในวิชาชีพจากการกระทำและการตอบคำถามเช่นกัน เมื่ออาสามาเป็นผู้นำสภาทนายความ ต้องกล้าตอบและกล้ารับฟังทุกคำถาม ไม่ใช่ทำให้คนอื่นกลัวที่จะถาม วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือวันตัดสิน ว่าเราจะเลือกผู้นำที่รับฟัง หรือผู้นำที่เอาแต่เงียบและปิดปากผู้อื่น เลือกหมายเลข สี่ ดรธนพลคงเจี้ยง เป็นนายกสภาทนายความ พร้อมทีมกรรมการเบอร์ สี่สิบเจ็ดถึงหกสิบแปด เสียงจากทนายความเพื่อทนายความ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ